สวยถึกและบึกบึน พร้อมมีผัวใหม่แล้ว วันนี้
ชอบปะเนี่ย ชอบฉันก็พูดมา
กู้เงินเขายืมเงินเขา เขาคิดดอกบอกธุรกิจสีเทา อีดอก ไม่คืนน่ะ มึงขาวบริสุทธิ์เลยมั้งช้างยิ้ม
บ่มักกันบ่ชอบกันก็ต่างคนต่างอยู่ บ่แม่นสอดหูสอดเห็นเรื่องชีวิตกู มันจะเป็นจังได ทุนละ
หน้าหนาว อาจไม่หายเหงา แต่หน้าอย่างเราเนี่ยทำให้เธอหายเหงาได้นะครับ หน้าอย่างเธอนั่นเหรอ จะทำให้ฉันหายเหงา ไปไกลเลยปะ อ้าวน้องไม่เชื่อเหรอ มาใกล้ๆพี่สิครับ ที่
ถึงวันแต่งงานเขาทำอย่างไรล่ะพี่จ๋า
พี่ก็จูบการดา แล้วก็ทำท่าทำท่า ปิดไฟ
ปิดไฟแล้วทำยังไงล่ะพี่จ๋า
พี่ก็กอดการดา แล้วก็หันมาหันมาเปิดไฟ
เปิดหาพ่อมึงอะ ทำไมนักหนาจะเปิดทำไม
เน็ต
จ้า
อ้ายจีบโดนแล้วบ่มีใจให้อ้ายแล้วบ่
ก็มีอยู่
เอ้ามีอยู่หยังบ่คบกับเฮาจักเที่ย
มีผัวไหมอ้าย
โคตรแม่ม
มึงจำกูบ่ได้ติเพื่อนสาว
อุ้ยอีลุย อีภาคต้มปอด กูแหงปล่อยบ่เป็น
อุ้ยปล่อยเที่ยเดียวกูเข้าไปอยู่ในหมอซ้
มึงมาหยังล่ะอีหมอ
ำโอ้ยมาหาอยู่หากินไปสละอีเพ
อิ้วกระเทยเก่ากระเทยบ่มีผู้เลี้ยงผูกเจีย
จะเป็นบาให้ตายต้องกูเนาะอีแมงสาบจากที่ราบสูง
หืมอีแมงมุมแห่งที่ลุ่มต่
กะสร้าง
น้องหวาน
จ้า
ไอ จับมือได้บอ
บ้า
เรา กอดได้บ่ล่ะ
บ้า
อาจารย์ หอมแก้มได้บอ
บ้า
ตกลงกูเห็นอีหยังมึงบ่ได้เลยติ กูเป็นผู้บ่าวมึงได้หวาน
แล้วมึงไปนำมาผาดติ มิตะเว่าว ไม่เห็นเหตุจักเทือมิตะเว่าว ไม่เห็นเหตุจักเทือ
ฟิลเตอร์นี้ใครใช้ก็สวยมาดูกัน นี่ยายก็สวยอายุเจ็ดสิบกว่า เฮ้ย ไม่ใช่แปดสิบกว่าแล้ว
แปดสิบสาม
คนนี้ก็สวยอายุห้าสิบสองเลยนะคะทุกคนโอ้โหฟิลเตอร์นี้ใครใช้ก็สวย
คนไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะ
มึงสวยมึงก็เหนื่อยนั่นแหละ ทั้งต่อเล็บต่อขนตา ฉีดฟิลเลอร์ยังไม่รวมถึงโบท็อกซ์อีก โอ้โห ทำจมูกอีกเห็นไหมทำปากอีก
เจ็บอยู่นะ
แล้วไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านสักเรื่องมันจะเป็นไรไหมคะ
ถ้าว่าฉันเสือกอย่างนั้นเหรอ
เข้าใจง่ายดีนี่ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอธิบาย
เท่าแต่เป็นอิหยังบ่ต้องเศร้าขนาดนั้น
ฮัลโหล
ตอนนี้คุณมีพัสดุตกค้าง ติดต่อโอเปอเรเตอร์กดเก้า
เชี่ยจริงปะเนี่ยสวัสดีครับ
ตอนนี้เรามีพัสดุคน
อ๋อ
ยืนยันตัวตนด้วยเลขบัตรประชาชน
อ๋อ พี่มั่นใจหรือเปล่าว่าถูกคนอะ
มั่นใจได้เลยน้องไม่ต้องกังวล
คืองี้พี่เอาจริง ๆ เดือนนี้ผมส่งของอยู่ตลอด แล้วผมส่งของผิดกฎหมายเลยใช้ชื่อปลอมในพาสปอร์ต ผมจะรู้ได้ไงว่าพัสดุของผมถ้าพี่ไม่บอก
ถุงสีขาว
ไม่มี
ห่อสีน้ำตาล
ไม่มี
สีดำที่เป็นกล่อง
มีดำมันหรือดำด้าน
เออด้าน
อืม เปิดบนหรือเปิดข้าง
ข้าง
อ๋อไซส์แคบหรือไซส์กว้าง
เออกว้าง
กล่องที่ดูสะอาดหรือว่าไอ้กล่องที่มีคราบ
มีคราบเหรอ
กล่องเบาๆหรือกล่องหนัก
โอ้ยหนัก
หนักนิดนึงหรือหนักสัตว์
หนักสัตว์
ขอบมนๆหรือขอบ
ไอ้สองกลุ่มไม่ไหวแล้ววะมึงมาคุยต่อได้หัวเรา
เพิ่นก็ทำเป็นโพดเดคนจังสันน่ะ มีคนเดียวในโลกเด้อเธอเฮ้ยมีคนเดียวในโลกน่ะดีแล้วส่วนคือหมานี่สิมีหยังหลายแท้บ่แล้วก็ไปกินปน
พี่คะพี่คะ หนูชอบพี่อะ
นี่ อายุแกก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ เพลาๆหน่อยได้ไหมไอ้เรื่องเที่ยวกลางคืนอะ
ให้ทำไงล่ะคะคุณแม่ เอมเนี่ยเพิ่งหย่ากับผัว ถ้าเอมไม่ไปเที่ยว เอมจะหาผัวใหม่ยังไงอะคะ Come on.
มีแฟนหรือเปล่า
ผมเหมือนมีแฟนเหรอ
เหมือนไม่มีค่ะ
ทำไม
ไม่มีใครเคยบอกเลยเหรอคะ <laughs> งั้นฉันไม่พูดดีกว่า
ฮัลโหล ตอนนี้ผมมีของที่อยู่ในกล่อง
พี่แกะกล่องผมเหรอ
ของที่ผิดกฎหมายมันมาเป็นห่อ
จริงป่ะพี่
ตอนนี้พวกตำรวจกำลังมาจ่อโอนเงินถ้าไม่อยากให้เรื่องนี้มันไปต่อ
โหยของที่ผิดกฎหมายตัวผมก็ส่งกันอยู่ทุกวันอะว่าแล้วต้องจับได้เพราะไม่มีคนมาคุ้มมากันอะต้องเป็นอันนั้นแน่เลยที่กำลังส่งไปเว็บพนันอะว่าแต่ของมันคืออะไรนะพี่มันมีหลายอัน
ก็ของที่ผิดกฎหมายไง
เป็นต้นหรือเป็นเม็ด
เม็ด
อืมเม็ดใหญ่หรือเม็ดเล็ก
เล็ก
คุณหรือใสเหมือนเพชร
ใสเหมือนเพชร
อืมพูดจริง หรือพูดเท็จ
เท็จเอ้ยจริง
แน่ว่าแล้ว
ไม่ไม่ไม่ใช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 ่
แก๊ง call center วะเนี่ย
ไม่ใช่
เฮ้ย call center เอ้ย call center เอ้ย call center
เฮ้ยมึงมาต่อดิกูไม่ไหว
ใครผัวทิ้งมาบอกผม
ผิดกฎหมายไม่ได้ กฎหมายมีเมียเดียว กิ๊กก็ไม่ได้อีก
ถามสุได้ถอดสู้ไปเป็นลูกเจ๊กลูกแก้วแต่ย่ามได้สู่โอ้ยบ้องบุญขอสากบ้องหน้าหันในบุญพระปินบ้องหันกูเคยเห็นพ่อกับแม่สู้ไปใหญ่ขอสากอยู่ มันสู้ได้เสียจีนมาแต่ย่ามได้เอกกูก็ไม่ได้เห็นพ่อกับแม่สู้หอบเสียผ้าห่มผืนหมอนใบมาอยู่ว่าแต่ละเข็นแล้วขี่เรือสัมภา
ถ้าจะให้เสียศักดิ์ศรีไปขายตัว <laughs> ฉันยอมกัดก้อนเกลือกินดีกว่า เอาเลิศหญิง กูบ่มักกินเกลือ กูมักกินโอมากาเสะเบาแล้วก็ไป แล้วค่ะ
มีคนนินทาช่างเขา มีคนใส่ร้ายช่างเขา มีคนด่า
ต่อตา ฟันต่อฟัน
พูดกับน้ำได้เลย
น้ำ ถ้าน้ำอ่ะรักสามีพี่ อยากได้สามีพี่ อยากเป็นเจ้าของเขา อยากได้ใบหย่าช่วยเขาจ่ายด้วยหกล้าน
เห็นบอกผัวพี่แซบนักใช่ไหม
เออผัวพี่แซบผัวพี่กินดีกินอร่อย ของดีของอร่อยมันก็ต้องแพงอะค่ะน้องค่ะ
อ้าว ตบมือสิครับนักเรียน รออะไรครับ
แล้วถ้าเกิด เขาไม่กลับมาล่ะเธอจะทำยังไง
แม่ฉันบอกว่าให้หาผัวใหม่ไปเลย
Yes.
นึกว่าเธอจะเจอผู้ชายเสงเคร่งมีลูกเสงเคร่งเป็นขโยงและใช้ชีวิตอย่างเสงเคร่งซะอีกเธอกลับทำได้ไม่เลวเลยนะเธอวางแผนไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ผิดหวังจังที่เธอไม่รู้ยอนจินฝันของฉัน บอกแล้วไงว่าไว้เจอกันอีก
แต่ละวันคงสนุกน่าดู ระหว่างมาถึงจุดนี้ ระหว่างทางลำบากแทบตายเลยนะ แต่พอถึงก็สนุกดี
งั้นเธอก็ควรตายตั้งแต่ตอนนั้นสิ
ตายให้ได้อะไร คนเลวอย่างเธอยังมีชีวิตที่ดี จะตายทำไม